คำสอนหลวงพ่อพระราชพรหมยานตอนที่หกตอนรักษาศีลวันละสามชั่วโมง ตอนนี้เอาใหม่ลองใหม่ให้รักษาศีลห้าวันละสามชั่วโมงการรักษาศีลไม่ต้องไปสมาทานกับพระเพียงแค่รู้ว่าศีลห้ามีกี่สิกขาบทภายในสามชั่วโมงเราจะไม่ยอมละเมิดศีลห้าเด็ดขาดถ้าใครจะมาด่ามาท้าทายตอนนี้ก็อดใจไว้ก่อนถ้าเลยสามชั่วโมงเมื่อไหร่
กูเอามึงแน่
ภายในสามชั่วโมงนี้ยับยั้งใจไว้ก่อนขอยอมแพ้ในสามชั่วโมงไม่ใช่ว่าเริ่มต้นตั้งแต่หลับจนถึงตอนตื่นนะแบบนี้ไม่เอานะรักษาตอนนั้นไม่ได้นะครับแล้วไม่ต้องสมาทานนะ
โค เพราะ
รักษาเองอยู่แล้วเริ่มต้นตั้งแต่ตอนเช้าหกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าให้เวลาสามเดือนแต่ทุกคนที่รับไปปฏิบัติไม่ครบสามเดือนเพียงแค่เดือนเศษมายอมรับว่ารักษาได้ครบถ้วนแล้วตลอดวันเพราะว่ามันชินการที่ระมัดระวังศีลห้าวันละสามชั่วโมงนี่เขาถือว่าทรงสมาธิในศีลานุสติกรรมฐานวันละสามชั่วโมงถ้าจิตทรงตัวดีถือว่าจิตทรงฌานในศีลานุสติกรรมฐานวันละสามชั่วโมงไม่ใช่เล็กน้อยการทรงฌานคือการทรงสมาธินี่ไม่ใช่แค่หลับตาเสมอไปในการฝึกสมาธิฌานที่ทรงตัวจริงๆต้องลืมตาคุยอยู่พูดอยู่ทำงานอยู่มันระวังในศีลไม่ให้บกพร่องทีนี้อนุสติทั้งหมดเว้นไว้แค่อานาปานุสติทั้งเก้าข้ออนุสตินี้มีสิบข้อในเก้าข้อนี้เป็นอารมณ์คิดทั้งหมดมีอารมณ์ทรงตัวอยู่อย่างเดียวคืออานาปานุสติทีนี้การใช้อารมณ์คิดท่านถือว่ามีกำลังแค่อุปจารสมาธิหรือปฐมฌานในเมื่อกำลังแค่อุปจารสมาธิหรือปฐมฌานก็ไม่ต้องไปนั่งหลับตาแค่ระมัดระวังเท่านั้นพออันนี้เขาถือว่าทรงฌานอันนี้จริงๆนะเราเคารพพระพุทธเจ้าจริงชื่อว่าเป็นผู้ทรงฌานในพุทธานุสติจริงแล้วเคารพในพระธรรมจริงก็จะขึ้นชื่อว่าผู้ทรงฌานในธรรมานุสติจากนั้นเคารพในพระสงฆ์นึกถึงความดีของพระสงฆ์เป็นปกติก็ขึ้นชื่อว่าทรงฌานในสังฆานุสติเคารพในศีลระมัดระวังในศีลไม่บกพร่องศีลถ้าเผลอไม่ตั้งใจศีลไม่ขาดเช่นโยนของหนักไปเราไม่เห็นสัตว์เผอิญก้อนหินนั้นไปทับสัตว์ตายศีลก็ไม่ที่โยนไปคิดว่าเลยแต่บังเอิญมันไม่เลยตกพอดีพอดีสัตว์ตายไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแบบนี้ศีลไม่ขาดให้ทราบข้อนี้ไว้ด้วยนะครับเว้นไว้แต่นักการค้าซื้อของมาถูกบอกว่าราคาแพงข้อนี้ไม่เป็นไรซื้อมาหนึ่งบาทจะขายสิบบาทแล้วก็บอกนี่ฉันซื้อมาเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะเท่านั้นแหละเอาเข้าแล้วถ้าคุณฉลาดจริงๆต้องบอกต้นทุนมันแพงนะลดไม่ได้มีความจำเป็นต้องขายถ้าคุณพอใจก็ซื้อไปอันนี้คนพอใจซื้อไปไม่เป็นไรมันแพงของเราแต่ราคาถูกของเขาช่างปรายล่ะใช่ไหมก็แค่นี้เองต้องไปโกหกเขาไม่โกหกก็ขายไม่ดีนะหรือว่ายังไงครับจากหนังสือคำสอนหลวงพ่อวัดท่าซุงเล่มที่ห้าสิบเก้าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแล้วกลับมาติดตามกันต่อนะครับ
บัตร ใน ชิ คุย ที่ ฌาน จริง ติ ร่อง ขาด ขาด ด้วย เก้า